ຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ ທາງຊ່າງລົດເພິ່ນກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາບາດນີ້ເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້
ບໍ່ໄດ້ມາເນາະ. ມື້ອື່ນມາຄືເກົ່າ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປີດພາບຂຶ້ນມາບາດທີ່ນີ້ເນາະ ດ້ານບ້ານເຮືອນຊານຂອງນ້ອງນ້ຳຝົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຮຽບຮ້ອຍພັງນີ້ເນາະ ທາງຊ່າງເຮົາກໍປົບຂຶ້ນລົດແຊວໆ. ໂອ້ ໄອ້ລົດຂີ່ລົດບາດນີ້ ເກີນໄປຕິ ລົດຂີ່ລົດໃຊ້ບັດນີ້ຜູ້ນີ້ບໍ່ເມືອບໍ່? <laughs> ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປ ເດີນທາງປອດໄພ. ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ຍ ລົດຂີ່ລົດເນາະ. ໂອ້ຍ ຢ່າພໍຖ້າຕູ້ແລ້ວນີ້ ນີ້ເນາະ. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ເລີ່ມເດີນທາງເນາະ. ຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາເນາະ. ຄ່ຳແລ້ວກໍຕ້ອງກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຂໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເນາະ ກັບເພື່ອນພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫັນໜ້າຫັນຕາມາເບິ່ງດ້ານບ້ານເຮືອນຊານນ້ອງນ້ຳຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າສີໄມ້ລາຍມືເນາະ ຂອງອ້າຍລົດເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງແນວໃດກໍຄືເກົ່າເນາະ ງາມຄືເກົ່າ. ແຕ່ມື້ນີ້ຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ ທາງຊ່າງລົດເພິ່ນກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາບາດນີ້ເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້
ບໍ່ໄດ້ມາເນາະ. ມື້ອື່ນມາຄືເກົ່າ. <laughs> ບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະເພິ່ນເມື່ອຍເດ້ເນາະ. ອາຕູ ໂອ້ ພະເຕມີ ອາຕູ ທຸດູ
ທຸຍາແລ້ວເຫລອ?
ອາຕູ ມະຂາມຂໍ້ດຽວເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ມາບັດທີ່ນີ້ເຮືອນກໍຈົນຊິແລ້ວເນາະ ນ້ອງນ້ຳຝົນເນາະ. ສົມໜ້າເພິ່ນແດ່ ບໍ່ໄດ້ມາດຸກະເດາະ. <laughs> ຢຸດອີກຈັກອາທິດໜຶ່ງນີ້ບາ ມາມວຍລະທາສີອັງຕອງແລ້ວບໍ່ຈັກເນາະ. ຊ່າງເພິ່ນເລີ່ມມາຈັກມື້ນ້ອງນ້ຳຝົນ ຈື່ໄດ້ບໍ່?
ຫ້າມື້ນີ້
ຫ້າມື້ນີ້. ຊິມາຢຸດຫ້າມື້ ກໍຫ້າມື້ນີ້ເພິ່ນມານະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ຊ່ວງສອງສາມມື້ຜ່ານມານີ້ກໍຢຸດເຮັດນັ້ນປະຕູນ້ອງແວວຕາເພິ່ນເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດມາທາງໃດ ກັບທາງໝໍຕ້າເພິ່ນກໍແລ່ນວຽກແລ່ນງານ ກັບໄປອັນນັ້ນແຫຼະ ປົງສົບລຸງເນາະ ສົ່ງສະການລາວ ຢູ່ບ້ານບຶງຫົວນາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າທາງບ່າວຫວຽດເອງບໍ່ໄດ້ໄປດອກເນາະ ຢູ່ເຝົ້າໄຮ່ເຝົ້ານາ ຈັ່ງໃດ ขึ้นมามื้อนั้นแหละ มื้อพากันล่าสุดมื้อนั้นเนาะ เอาแล้วก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ย ล่าสุดมื้อนั้น แล้วก็แล้วเลย มาเบิ่งมื้อนี้เฮือนซานก็เยียวเพิ่น คักปานหยัง มีบ่อนติ มีบ่อนตำหนิอยู่บ่น้องน้ำฝน เย็นว่าติ เย็นว่าติขึ้น อันสาวจ้อยนี่ ติเฮ็ดงามโพดแล้วว่ะ เฮ็ดจั่งใด๋ซะเนาะ <laughs> ดีมุกดีใจนำ ทั้งทองใสได้ไปทางใด
ยังอยู่เฮือน
อยู่เฮือนยังบ่ได้ไปล่าบ่มื้อนี้ แต่เก่าซำนี้เพิ่นเริ่มแล้ว แต่เก่าเนาะ
โดย
เริ่มไปไฮ่ไปนาพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ยังอยู่ ยังบ่ทันไป กำลังนะฮะเนาะ เตรียมตนเตรียมโตแล้วฮะ อุปกรณ์เพิ่นจักเตรียมโตไปย่าเนาะ ใช่กับหนูก็แม่นแถวๆนี้ใช่ไหมจักน้องทองใส แถวนี้มีเฉยบ่
มีแต่มันมีบ่ได้แบบคือตัวน้อยนี่
หนูมันมวนหนูอันดำท้องดำเฮานี่บ่ เดี๋ยวเนาะ ใกล้ปานนี้เฮ้ย เนาะ โดย สบายดี สบายดี หากลังได้สามโตหนูกะ ไหนสมมุตินี่สิไปแล้วบ่มื้อนี้ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย เอา ทุกเบิ่งก่อนนะ เอามันนี่ใช่นะ มันก็มันแห้งอีก เอา คือบอกมันตัวมันนี่เจือนะ
มันแห้งได้ มันมากินดี
มันแห้งนะ มันหมานกว่า
มันหอมเด้อตา
เบิ่งดูหน่อย
มันเปียกมันกินหลายแล้ว เขาพยายามเขา
หกลาง หกดาง ให้ได้ห้าโตเด้อ อ้าว
ขนาดย่ำซะนี่ หกลางมันได้ตัวเลย
โอ้ แสดงว่าเจ้าบ่หมานนะ ข่อยใส่กับดากเดียวฮอดสองโตพู้น
ไม่ได้ ถ้าหนูหลายบ่จัก
บ่
ให้หนูหาหยัง
มันก็บ่หลาย เห็นมันกินน้ำปลาคือน้อยๆหนึ่งนะ
บ่มีคือกัน แล้วก็เลี้ยงได้ มันมีได้หนู
เอากับงัดใส่เพิ่นรถ กินข้าวแล้วย่างลงไปเบิ่งรถกองก้นกุดจูดอยู่
เนี่ยหายาก หนูก็เยี่ยงก็ยังบ่เห็นตัวมัน มันก็มีหนูก็มันบ่กิน
บ่ได้จ่มกินฮอดทางบ้านบ่ จังได๋กินฮอดทางบ้านเด้ ว่าซั่น นกหนูปูปีกมีวืด ว่าซั่นนะ แต่ว่าอย่าเว้าได้น้องทองใสเอ้ย จ้อยน้องน้ำฝนสิว่า เมือโลด คันเจ้ากินฮอดบ้าน เจ้าบ่ต้องอยู่นำข้อยดอกว่า เอาอีกแล้วเจ้า
คือหาทางคนอยู่บ้านแล้ว <laughs> บ้านเดียว
บ่ได้เมือดนแล้วเนาะ เด้แล้วเฮือนก็เมือเยี่ยมเพิ่นแล้วเฮือนแล้วซานก่อน
ก็สิเมื่อยแล้วอะไรกัน เมื่อยนะ
ขายมันได้เงินหลายๆก่อนเนาะ
ได้เบิดแล้วมันเลย
บ่ แล้วแล้วซั่น
เหลือแต่ได้ขายซั่นลอง
เพิ่นยังบ่มาเอาบ่ ไปฟังเลย จังใดเนาะ ก็อยากเมือเยี่ยมอยู่เนาะ น้องทองใสเนาะ แต่ว่าคือเว้าหั่นแหละ
ก็แบบซี้นะ มันขับรถพะยังตอนแต่ก่อนมันก็แพง เรามีเงินแน่ เดี๋ยวไปยากมายาก ทางมันใกล้พอไง เดี๋ยวนี้จะได้ขับรถเมื่อวานเนี่ยยัน สองคนเมียก็เมียนี่เรียนประจำแล้ว 2 ล้านเมื่อก่อนเนี่ย
ก็เมื่อผู้เดียวจักอะชุดเราให้เมื่อผู้เดียวสิกล้าเมื่อบ่
ก็กล้าเมื่อแต่ว่า
คิดน้อยคิดใหญ่อยู่แล้วเนาะเมียเมื่อนำเนาะ เดี๋ยวอ้าวคนทางบ้านเห็นเมียไล่มาแล้วเห็นว่าขอโทษนะพี่น้องเลย <laughs> ผิดกันก็เมียได้ยังมาผู้เดียวนี่ว่าซั่นเพิ่นหาว่าดอกเพิ่นฮู้ก่อนเฮาดอก
เนาะ ยอกไปนี่แหละ คนแค่หยอกชาวบ้านนี่มันคนหยอก
เมียไล่มาบ่เฮ้ยว่าแล้วเนาะ <laughs> มีโอกาสก็เมื่อเยี่ยมเมื่อยามเพิ่นเนาะเดี๋ยวเพื่อนก่อนจังเมื่อน้องทองใสใจเย็นๆงั้นบ่เมื่อก็ให้เพิ่นมาหา เบิดเท่านั้นแหละ เพื่อนกันถือว่ายับยอจอจันแล้วบัดนี้เนาะ เป็นลูกเป็นร่างพี่น้องเอ้ยงาม งามหลายงามหลายพูนป๊าดโททางไอรีพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ้อแต่หึงเนาะ หากมาแต่เหนือบ่นะ นี่น้องทองใสเจ้าสิไปใช้กลับบ่ เอาไปมีฉันเนาะ เออมันว่าไรได้อเฮ้ยเนาะอย่ายันมันค่ำก่อนดอก โอ้ยพี่น้องสิรุดตาน้ำด้ามผ้าเพิ่นอีกแล้วมันยังเฮ็ดหยังอันนี้
กันเจ้า
กันมันหลุดมือ ว้าอุ้ย พี่น้องเอ้ยเอาแต่เช็ดเนาะน้องทองใสนี่ ไปเนาะจะมันค่ำก่อนหาทางมันบ่เห็นได้หั่น
ใส่ไปเลยตามมา
โอ้ยมันก็บ่ถือกันเนาะ แต่แล้วจังบ่มานั่น
ไม่ได้กินแกที่ก็
ว้าย
ใส่มันงามเนี่ยบ่มักถือ
เออ
ใส่กีฬามักถือนี่นะ
เออ
สุดท้ายถึงนู่นมานี่แต่บอลเป็นแป้น
เออห่วยว่าฉันก็ปะไปนำเทื่อนี้ไปยังฉันเฮ้ย
บอลมีควายยังใส่นั่นบนทางนั่นบ่ถึก
เออใส่ตามอันขอนไม้ล่มเป็นอุ้มเป็นหยังมันจังร้อยโลด นั่งเลย <laughs> ก็แล้วน้องทองใสคนนี้นักล่าเนาะ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ดุไปก็ ดุไปก็ดุได้กิน
ขนาดไปทำงานกับเพศแท้ยังหาให้แกกินอยู่ทางเพศนะ แต่มันเฮ็ดหยังแหละแต่กะ
เออ
มันอยู่ตีนผู้ได้ในหัวน้ำไหลตลอดนะ
เออเออ
ก่อนแต่มันเห็นหมดแล้ว
เออ
แกย่องง่ายซื้อยังมาให้ดีเลย สุดท้ายมาบ่ได้ซ้ำบัดนี้ยังบ่ยังมาคือแดงเนี่ย
มีหยังเนาะ
แต่ว่าแต่แกบ่ซื้อยังให้แล้วยังมือดิ้นปืนยังกะซื้อให้มันยังได้เห็นตัวหนึงแหละโอ้จะซื้อยังไง มันนี่มันช่วยที่มัน
ช่วยเลย ว้ายเร็วเร็วเร็ว
ยังบ่ได้จังเทื่อยังไงกะ ตอนนู้นนี่ยังบ่ได้เลยว่ะ
ช่วยเลย โอ้ยแล้วเสียเจ้า เออเออเออ พี่น้องเอ้ย ฮะนั่นแหละเนาะให้น้องทองใสหาใส่กลับก่อนอย่ามันสิค่ำสิมืด มันสิบ่เห็นทางเห็นห้อยมันสิบ่มานได้เฮ้ยเนาะ เออพี่น้องเอ้ยแถวนี้แหละเนาะใส่กับน้องทองใสเนาะ ดอนน้อยๆเนี่ยแถวนี้เหรอวะ หมุนอ่ะไปแล้วเนาะ
มีแต่หมากหญ้าเต็มตัวมาว่า
พี่น้องเอ้ย ใครดอกลูกเมียก็ได้แหละเฮ้ย บางอย่างก็อย่ามันเนาะ เฮ็ดโตเฮ็ด แม่ขึ้นเฮือนเลย จังหวะเนาะ ไปลุกกันบึ้นเนาะ ยังมีตู้ ได้หลาน อย่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อ อย่าเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนอีก
ยังสิเลี้ยงมา เลี้ยงลูกก็ยังเลี้ยงหลานอีก
เลี้ยงหลานแล้วเลี้ยงเหลนอีก ครับ ยันบ่ทันเนาะตู้เนาะ ยันบ่ทันเนาะ นานๆๆ
เตะตะได้เลย ดื้อแท้เลย
โอ้ ล้มเด้อ ล้มเด้อ ล้มเด้อ
อยากยื่นเด้อบ่
นายเนาะ นายเนาะ นาย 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 นาย
ระวังล้มเด้อ ตู้ม่วนแท้เฮ้ย ตู้ม่วนแท้นี่ โอ้ โอ้ย ม่วนเนาะ พี่น้องเอ้ย ทั้งโลน้องธงชัย บ่เนาะ โอ้ย ตกใจเบิด คิดว่าเขาเอาเจ้ามาส่งอะนะ เอ้ย เนาะ ยังคือเก่า
5,000 เนาะ ได้ให้มาส่งเลย ไปเอาทีแล้ว
หลังจากนั้นก็บ่ได้มีหยังเสียหยังเหียอีกติ เดี๋ยวมีแนวเหียแนวเสียอีกซั่นดอกเนาะ ไปบาดเตรียมพร้อม ลุย หมุนละ <laughs> เนาะ ฮะ เนาะ เลาะเบิ่งเฮือนซานน้องน้ำฝนก่อน พี่น้องเอ้ย ตัวอึบ ปาโถ โอ้โห พี่น้อง กว้างเลิงเทิง คักอีหลีบาดที่นี่เนาะ โถ พี่น้องเอ้ย งามงามงาม สีไม้ลายมือเนาะ ของช่างรถเฮาพี่น้องเอ้ย บ่อนแตกนี่บ่มีเนาะ โอ้ สีมือเรานี่ พลาดพี่น้อง ได้ ได้ งามเนาะ สมคำล่ำลือเนาะ โถ เดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะ เบิ่งชมนำกัน โถ คักอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮือนสาวจ้อยเพิ่นก็คักงามพี่น้องเอ้ย งามหลาย งามหลายเนาะ โถ เห็นสาวจอยหากำลังสองมื้อ อยู่นี่ห้ามื้อเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่เฮ็ดก่อน เฮ็ดก่อนเนาะ ลงมือก่อนว่าซั่นซะเนาะ หนึ่งมากับแร่กับทรายเพิ่นนี่กะแบบเป็นทรายละเอียดเลยพี่น้องเนาะ เป็นทรายละเอียดแบบบ่ได้เคิงบ่ได้ฮ้อนเนาะ มีแต่ว่าจับจูดจวดโลดนี่เนาะ ผสมคนเล่คนเล่เข้าเลย เป็นปูนเป็นหยังเพิ่นนี่พออยู่บ่นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 สอบ 18 19 สอบนี่แหละพี่น้องเนาะ เดาๆ เอาบอสนี่นะพี่น้อง <laughs> เอ้า ป้าอยู่ผู้เดียวเฮ้ย บาดนี้ ตัวที่เดียวบ่ได้ยินน้อยๆ เนาะ โอ้ย เต็มเป็นชาติเนาะ ได้ยินน้อยๆ แล้วแม่นโยะโลด
อ่ะ ตบมือดู ตบมือดู มา มา เอาอันนี้เช็ด
น้อยๆ นี่แม่นโยะโลดเนาะ น้องน้ำฝนเนาะ โอ้ มาตรฐานเว้ย มาตรฐานเว้ย คักแน่ลีลอ น้อยหน่อย น้อยๆ แล้วแม่นย้อย ย้อย ย้อย ย้อยโลด
มา มา สิไปเอาให้มา
นี่หิวนมบ่ เบิ่ง เบิ่งใช่พี่น้องเนาะ เอามาต้อนคนน้อยกัน นมเล็กแต่ซอยเหรอน้องน้ำฝน เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องไปหาเบิ่งก่อน นำรถเนาะ คือว่าคุ้นๆ ว่าซื้อมาอยู่พี่น้องเนาะ คือว่ายังนี่อยู่เนาะ เห็นติดรถติดหยังมาอยู่
มานี่แหละ ให้กินนมมานั่นบ่ได้
พี่น้อง โอ้ หาก็มาแต่ฮั้วแต่สวนบ่ทางนี้ <laughs> มานอยู่บ่ล่ะ โดย โดย ทางไอ้ดีเนาะ โอ้ หากมาแต่บุกทางเหนือบ่อันนี้เนาะ เบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่าวเวียดเอานมให้เพิ่น น้องน้ำฝนเพิ่นก่อนเนาะ ทางช่างเฮือนสาวจ้อยเพิ่นเอานั่นให้เพิ่นเนาะ น็อกแบบหงายท้องก่อนนะพี่น้องเนาะ <laughs> กินหลายจนแต่เป็นเบาหวานแหละพี่น้องเนาะ เอ็มร้อย เอ็มเลอะนี่มันกะค่อนข้างอยู่นะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างอยู่ <laughs> ก็เฮ็ดจั่งใดซั่นเนาะ อ่ะ ไปพี่น้องเอ้ย ก่อนสิกลับพี่น้องเนาะ หาก็มาแต่เหนือบ่นี่เนาะ
เอ้า บ่แม่นลงมาแต่โดนแล้วบ่
บ่ จึงว่าเด้อเนาะ โต ตอนกลับพี่น้องพูดไปแล้วพี่น้องลักลิบไปแล้ว พายถุงอันนั้นก็ ขึ้นไปละ โอ้ไปแล้วบัดนี้เนาะ หากินอีกแล้วล่ะ อยู่ว่าบ่เฮ้ยใส่แต่อยู่หั่นเลยบ่น่ะ มันเกินไปที่ใส่แต่อยู่หั่นเลยนะ
ให้กูชินอนมัน
อ่ะเนาะคนน้อย
อ่ะทุกกันลูกทุกกันทุกกันทุกกันอ่ะทุกกัน
ทุไว้นะ
ทุเนี่ยทุนี่
ทุ
เออ <laughs> เป็นเนาะ
ขอบใจเด้อ อ่ะตัวมือตัวมือได้แหละตัวมือ
ตบมือ
ตัวมือดู อ่ะจุบเลยจุบเลย
ใช้เฮ็ดเป็นอยู่วะ ความสอนได้พี่น้องเห็นนี่เนาะความบอกความสอนเอาได้
อย่าให้ตีนนี่ เออ ตีนหันบ่งาม
คือกันกับแม่โลดพี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งน้องน้องใส่เพิ่นใส่อยู่นี่เนาะใกล้ๆนี่
โดยคนก็
คิดว่าเพิ่นลงไปลุ่มพุ่นได้
เลาะใส่แถวๆนี้แหละ
จากมือบ่ได้ชวนเราไปบุกเบิ่งก่อนเนาะ นักล่าคือกันได้นี่ก็ได้
เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอามาค้ำหวานมาให้
เนาะ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
โดย เมื่อเช้านี้ก็เอามาอยู่แต่ว่าคิดว่าบ่ได้มาก็เลยให้ทางสร้างเพิ่นทางแม่เพิ่นกิน
โอ้ยมื้อใดใช่ขึ้นมาเดี๋ยวโทรบอกดอก
โดย
เดี๋ยวใช้ปิดไว้ให้จัก50เงินนี่เนาะพอได้บายคักเนาะตู้เนาะ สมัยไม่ตู้นี่พ่อเว้าแล้วเนาะมาของคามเนาะผู้ว่าเอามาให้ตลอดเนาะตู้เนาะ
แล้วก็มาเลยมาเล่นนี่เยอะแล้วก็มาจับเบิ้ง
มาเก่าแหน
แม่แล้วชีวิตชะมอยเลยก็
่ บ่ได้เนาะ
บ่ม่วนแล้ว เคยอยู่นำกันแล้ว
เคยเว้าหยอกกันแล้วเนาะ เดี๋ยวไงคักเนาะไม่ตู้แล้ว
เคยหยอกกันแล้วไปแล้วชะมอยอยู่บ่เห็นมาจับเห็นเพียง
บอกว่านะไม่ตู้บอกเลขจักเทื่อ
<laughs>
บอกแล้วแม่แต่มื้อนี้เลขออกไอ้นี่ บอกก็เด้อดิ
บอกเด็กเป็น <laughs> ปัญหาใครเนาะที่บอกใครเนาะ
ทั้งน้องน้ำผลกับบ่พันใช่ไหมติ
พันแต่ลืมไป
เมียอ้ายเพิ่นว่าพันว่า เด็กน้อยผู้ชายว่าซั่นเด็กมาเกิดน้ำห้วยบ่สิได้ลูกอีกบ่ว่าซั่น เจ้าสิเอาบ่เพิ่นว่า ในความฝันนะเพิ่นมีอันคนถามเพิ่น
โดย
มีคนหนึ่งมาเกิดน้ำเลยแต่ว่าเป็นผู้ชาย แต่ถามทางสวรรค์เพิ่นว่าเจ้าสิเอาบ่ว่าซั่น
โดย
คันเจ้าเอานะมีแต่ให้กับให้แล้วซั่นแอบ ເມຍດອກບໍ່ທັນຕອບຊ້ຳ ລູກໄຫ້ກ່ອນ. ຈັກຊິແມ່ນເລກຫຍັງບາດນີ້.
ມັນບໍ່ແມ່ນນຳເລກ ມັນບາງທີກໍມັນເປັນຄວາມຈິງອີ່ຫຼີເດ້ ທີ່ວ່າເຮົາຝັນນີ້ ຝັນກ່ຽວກັບເດັກນ້ອຍອີ່ຫຍັງນີ້.
ຫ້ວຍ ວ່າບໍ່ເຮີ້ຍ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ເຄີຍຝັນ ເຄີຍຝັນຕອນໄດ້ຜູ້ນີ້ ກັບຕອນແລກກໍບໍ່ໄດ້ຢາກໄດ້ເດ້. ຝັນວ່າພໍ່ຜູ້ເສຍນັ້ນຢາກມາຢູ່ນຳ.
ຫ້ວຍ ເວົ້ານີ້ກໍຍັງທັນໄດ້ຢາກໄດ້ຊ້ຳເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ຢາກໄດ້ ແຕ່ວ່າ
ເວົ້າແທ້ເຮີ້ຍ ລູກຍັງນ້ອຍໆໜຶ່ງກັນເນາະ. <laughs> ອັນນີ້ຄືເວົ້າຄວາມຝັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂດຍ ເພິ່ນຝັນອັນນີ້ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າຈັກມັນຊິເປັນແນວໃດດອກເນາະ.
ກັບຝັນວ່າໄດ້ໃສ່ສ້ອຍ ຫຼືວ່າໄດ້ນຸ່ງສິ້ນ ກໍຊິວ່າແມ່ນ
ເທລຸ
ຢາກໄດ້ລູກ.
ຫ້ວຍ ໂລກເດຍເດ້ເຮີ້ຍເນາະ.
ເຊື່ອອັນຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນວ່ານະ. ເຄີຍເວົ້າ.
ແມ່ນດີບໍ່ຕຸ?
ຫຍັງ?
ຝັນວ່າເດັກນ້ອຍຢາກມາເກີດນຳນີ້ຊິໄດ້ລູກບໍ່? ຊວນວ່າເມຍຂອງທ່ານໄດ້ຖືພາເດ້ ມັນຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່จ๊ະ?
ມັນມາເກີດນຳ
ເພິ່ນຢາກມາເກີດນຳເນາະ.
ພໍ່ເຖົ້ານີ້ ພໍ່ເຖົ້າຂ້ອຍນີ້ ຕາຍແລ້ວບໍ່ເກີດນຳລູກ. ໃຫ້ຄົນນີ້ນີ້ຄັບ ບໍ່ໃຫ້ເອົາຕອນເຊົ້ານະ ເຮົາເຮັດເຊີຍຢູ່ ມັນກໍໃຫ້ແລ້ວນະນີ້.
ມັນຕິດບໍ່?
ມັນເອີ້ນຫາໂລດ.
ນີ້ກໍລອງເວົ້າ
ອັນນີ້
ລອງວ່າແບບ ຂ້ອຍຊິໄປກ່ອນເດີ ຂ້ອຍຊິໜີຈາກເຈົ້າ ຂ້ອຍບໍ່ຢູ່ນີ້ ມັນໄຫ້ເດ້. ໃຫ້ແມ່ຕູ້ລອງວ່າເບິ່ງ.
ອັນນີ້ກໍຄືເວົ້າແດ່ ໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າຢູ່ ຄັນຝັນວ່າມີຜູ້ຢາກມາເກີດມາຫຍັງນຳກໍຊິຮອມນັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນ ແຕ່ວ່າວ່າຕິເຮີ້ຍເນາະ ຍັງອັນນີ້ຢູ່ກໍຄືວ່າຍັງທັນໄດ້ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ຢາກມາຢູ່ນຳແລ້ວພ້າວກ່ອນ ໃຫ້ລູກໃຫຍ່ກ່ອນກວ່າ ຫາເງິນໃຫ້ມັນໄດ້ກ່ອນກວ່າ.
ແຕ່ລາວຍັງບໍ່ເປັນພຽງກໍຍັງຈົ່ມຫາຢູ່ລູກກໍເລີຍ. ຖ້າວ່າຢາກໄດ້ລູກຜົວກໍໃຫ້ຂ້ອຍຕາຍກ່ອນ ວ່າໃຫ້ຈຶ່ງເອົາ ມາລ້ຽງຂ້ອຍກ່ອນ. ບໍ່ໃຫ້ໂຕນີ້ເອົາຜົວ
ບໍ່ໃຫ້ນ້ອງນ້ຳຝົນເອົາຜົວ ແຕ່ວ່າຫຼານ ລູກຫຼານເຂົາບໍ່ຟັງຊ້ຳ ເອົາກ່ອນ. ໂອ້
ເອົາກ່ອນ ລາວບໍ່ຈັກຫຍັງ.
ຫ້ວຍ ກໍເອົາແລ້ວ ລາວຈັ່ງໄດ້ເຫັນໃຊ້ຫຼານເຂີຍເນາະ.
ເຂົາບໍ່ຈັກຫຍັງ. ລາວກໍເຫັນຢູ່ລະ ເຂົາເຈົ້າມາຫັ້ນ. ມັນຕາຍແລ້ວ
ຄືເວົ້າແຫຼະ ເວົ້າເລື່ອງຄວາມເຊື່ອ ເວົ້າເລື່ອງຄວາມເຊື່ອຄວາມຝັນ
ບາງຄົນ ຄິດຮອດລູກ ບາງຄົນເພິ່ນກໍເຊື່ອ ບາງຄົນເພິ່ນກໍ
ແມ່ນ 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 ແມ່ນ. ອັນນີ້ກໍຄືເວົ້າແຫຼະ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ເວົ້າຫຍອກເມຍຢູ່ວ່າບໍ່ເຮີ້ຍ ວ່າຄືຍັງອັນນີ້ຢູ່ ພ້າວຢາກເກີດນຳຫຼາຍກວ່າ ວ່າໃຫ້ວິດທຸກວິດຍາກກ່ອນຈັ່ງມາເກີດ ມັນຈັ່ງສະບາຍໂລດວ່າ.
ເພິ່ນບໍ່ຮູ້ດອກວ່າເຮົາທຸກຫຼືວ່າເຮົາຍາກ ແຕ່ວ່າຢາກເກີດນີ້ກະເກີດໂລດ.
ບໍ່ຈັກວ່າມີຫຼືບໍ່ມີ.
ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດໄດ້ຊະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລູກເວົ້າກໍມັນຢູ່ເຊີຍຢູ່. ມັນບໍ່ໄດ້ປາກບໍ່ໄດ້ເຕັງ. ລູກດ່າມັນກໍຢູ່ເຊີຍ.
ອັນນັ້ນ ລູກນ້ອຍ ລູກນ້ອຍກ່ອນ ນ້ອຍກ່ອນນະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຕ້າເອົາລົດຈໍຖ້າແລ້ວລະວະນະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຊິໄດ້ເມືອປ້າເດີຕູ້ເດີ.
ແລ້ວເພິ່ນເມືອປ້າຍ່າງເອົາ.
ເມືອປ້າກໍເດີຊັ້ນເດີ ມື້ໜ້າມື້ໃນພົບເຈີກັນໃໝ່. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ເມືອປ້າກໍຍ່າງເອົາ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຍ່າງເນາະ ຂີ່ລົດແລ້ວເຮີ້ຍ.
ເອົາ ຂີ່ລົດນຳທາງນີ້ເດ້.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄຫວເດ້ຕູ້ເອີຍເນາະ. ໄປ ໄປ ກັບກ່ອນ. ເອົ້າ ພຸ້ນ ໂອ້ ຫາກຳລັງມາແຕ່ເໜືອໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫຼັງແຊວມາແຫຼະເນາະ. ທາງເຂົາອ້າຍບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າລ່າສຸດນີ້ບ່າວຫວຽດເບິ່ງຄລິບຍັງເຫັນຢູ່ເໜືອຢູ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າບັດນີ້ລົງມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂທ້ ເນາະ. ຈັ່ງໃດຄືວ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ທາງບ່າວຫວຽດເອງຄືໄດ້ຂໍຕົວລ່ຳລາພາຈາກຊະກ່ອນເນາະ. ທ້າຍນີ້ຄືໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.